Telemed จริงๆ ย่อมาจาก Telemedicine ภาษาไทยก็จะแปลว่าการตรวจการแพทย์ทางไกล หมายความว่าคุณอยู่ที่ไหนก็ได้ อยู่อาจจะอยู่ที่บ้าน แล้วก็นัดพบแพทย์ แล้วก็แพทย์จะให้การวินิจฉัยให้การรักษาได้ จริงๆ แล้วมันมีข้อดีหลายอย่าง อยู่ที่ไหนก็ได้สามารถพบแพทย์นะคะ เช่นว่าตอนนั้นไปต่างประเทศ ไปต่างจังหวัด หรือว่าอยู่ไกลจากแพทย์ที่เราอยากจะพบเจอ เราก็สามารถนัดแพทย์แล้วก็พูดคุยกันให้การรักษาได้ เวลาไหนก็ได้เวลาอาจจะแค่ สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาที อาจจะเป็นช่วงพักกลางวัน ช่วงทานข้าว หรือว่าบางคนแม้กระทั่งตอนขับรถไปทำงานก็นัดพบแพทย์ได้ ได้พบแพทย์เฉพาะทางที่เราต้องการ การตรวจ telemedicine เราสามารถเลือกแพทย์ได้ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ให้การรักษาที่ถูกจุด ก็จะช่วยให้การวินิจฉัยโรคได้แม่นยำมากขึ้น ประหยัดค่าใช้จ่ายและการเดินทาง อันนี้สำคัญมาก เวลาการจะไปหาหมอแต่ละทีต้องเสียทั้งค่ารถ ค่าเสียเวลา หรือแม้กระทั่งค่าที่จอดรถก็ตามนะคะ อันสุดท้ายที่สำคัญมากๆ เมื่อตรวจ telemedicine แล้วเนี่ยทางคลินิกหรือทางระบบจะจัดการนำส่งยาไปจนถึงที่บ้านได้ ทำให้เราอยู่บ้านเฉยๆ ก็ได้รับยาตามที่แพทย์สั่งได้ค่ะ